หกสามสองหกหนึ่ง
ไอดีหลัก
พี่เข้าห้องน้องเขาทันอะ
พี่จะกินไปป่า
เดี๋ยวพี่ตอง
มือปืนมีนายมาแล้วครับน้อง
弱いもう
โดนพี่พี่ตองเออเฮ้ยพี่ตองตัวตึงนี่ว่ะ
มือปืนเป็นมีนายครับน้องๆมันไม่มีอะไรมากแค่นั้นเอง
สวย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 
ไอ้ฝันดีครับน้อง ไม่มีอะไรมาก
แกเขาเล่นเก่งนะ
พี่ต๋องหล่อมากครับ
หม่งมันไม่มันไม่
แม่มีเพลงใหม่สองวันก่อนเข้าไปดู
หม่งมันไม่อันนั้นอ่ะคือแบบหม่งมันหม่งมันชอบหลุดอ่ะ
ไม่เป็นไรให้พี่ต๋องแบก
ใจเย็นครับ
จะเรานะอะไรอ่ะ
อืม
มาเดี๋ยวตามพวกมาแล้วรวมตัวแก
อืม
ยังไงอะไม่แกนเลยค่ะตกเก็บ
สวัสดีทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคนดู โอเคโอเค
ยังไงแล้วแต่ ลมตัวนี้มันลัด
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
อืมได้ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แม่นจัด ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สวัสดีทุกคนครับฝากกดไลค์โอ้ยหม่งมันมันมันไม่หม่งมันไม่อันนั้นอ่ะหม่งมันไม่แบบ มันหม่งมันชอบแบบอะไรไม่รู้ คือเทนเทนเทน ไออาอะไรวะ
โดนพี่พี่ต๋องเออหัวคมคมพี่หัวคมคม
เรียบร้อยครับผมฟันดีครับน้องมาแล้วครับตัวแรกน้องๆตัวแรกมาแล้วจ้าจ้า ตัวแรกมาแล้วครับผมสวัสดีครับน้องนะจ๊ะ
พี่ต๋องแอบเนียนนะเนี่ยไม่บอกไม่กล่าวหรือถ้ารู้ว่าพี่ต๋องจะเล่นด้วยคือแบบว่า ไม่ต้องกดเล็กห้องค่ะ
เอาเรื่องห้าสิบห้า
อืม
สวยพี่
เกือบเกือบตุยเกือบตุยเอาหน่อยน้อง
ได้บอได้บอ
เกือบตุยเกือบตุย
คุณค่ะ คุณค่ะ
ฝันดีครับน้องดีครับผมมันมันมือปืนเป็นมีนายครับน้องๆมันไม่มีอะไรมากแค่นั้นเองฝากลงหัวใจหน่อยนะ
อย่าโทรไป
เรียบร้อยแตก แตกแตกแตกสวยครับผม
ขอเต้นก่อนนะ เบ็ดเต้นอยู่นะ เบ็ดเต้นอยู่นะสักครู่นะ
อืม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหแม่งไกลจัดไกลเกินไกลไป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 
สวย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 
ตายฝันดีครับน้อง ไม่มีอะไรมากสามตัว มานะ
แม่นแบบนี้ต้องกดติดตามแล้ว
ขอบคุณมาก
ของเราถูกโจมตี
ทุกคนต้องพิมพ์ว่ายอดรักนักซูม
ออกรองเท้าลบพลู
โอเค
ความทรงจำจะยังคงอยู่
โดนครับตัวไหนตัวไหนตัวไหนเอาตัวไหนครับตัวนี้มันตัวนอกครับ ไม่เอาไม่เอาตัวนี้ครับ ตายครับ ตายครับ ตายครับตายครับ ฝันดีครับน้องฮะตัวไหนฮะฝันดีครับน้องตัวไหนครับเพราะว่าตัวไหนมันจะแตก โอ้โหหน่อยเดียวครับผมหน่อยเดียวครับ หน่อยเดียวครับฝันดีครับน้องอยู่เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้
แม่นเกินพี่ต๋อง
วันนี้เข้ามาสกอร์สวย ใช่
โดนครับผมเน้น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 น้องเน้นเน้นน้อง พึบพับ อย่าน้องอย่าทำพี่พี่ไม่อยากตาย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยแม่งหยานแบบหยานแม่งสุดเกิน
พอเล่นพอเล่นแล้วมาหน่อย
ฟิกเกอร์ข้ามคือมาแล้วนะ ยังไม่รอดเลยอ่ะ โอ้แม่งสุดจริงนะเนี่ยธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงแล้วนะครับน้องๆพี่บอกไว้เลย ธนูมีไว้กดแล้วยิงฮะ มันแรงมากครับ
เราทุกคนล้วนมี
ไม่เป็นไรพอหายเท่านั้นแหละ
รองเท้าครูดาวผมอ้า
ไม่แตก
อย่ามันทำเมดไม่เป็นไร แต่ทำที่สองไม่ได้
ไม่แตก
โอ้ยพี่มันก็ต้อง
น้อง
ๆทำคิกซี่ได้ไม่เป็นไรอย่าทำพี่ต๋อง
พี่
ไม่มีแตกได้ยังไง คือใครเห็นบ้าง
ออกอันเดียวซูมรัวเลย
โอ้โหเวรกรรม เชี่ยเชี่ย
เฮ้ยมันจะทำพี่ต๋องอีกแล้วเว้ย
เอาอีกแล้ว โอ้โห มันเอาผมอีกแล้ววะน้องๆไม่นะ
เพราะฉันตาย
มาพอดีเลยตายพอดีใช่ไหม
โอ้แม่งมันแปลกๆแล้ว
น้ำพริกเหมือนตะกี้เนี่ย
ถอยถอยได้ปะ
อีกงานมาอีกงานมา ไม่ให้มันมา
ถอยละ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 
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่โดนว่ะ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 
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้าย
อ่าอ่า
ไม่โดนไม่โดน
อ่าเยอะอ่า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จ้าไก่แล้ว
โอ้โห
พี่อยากเอา
โหโห
ฟังเว้ย
โอ้โหจะแพ้ไม่ได้นะเกมนี้
ใส่เสื้อลูกหรอครับ
ป้อมในของเราถูกโจม
โอ้ยจะแพ้เหรอเนี่ยเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆฮัลโหล
มาตั้งนานแล้ว
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิด
อยากเห็นทีมอะไรเดี๋ยวใส่
ของเรากำลังถูกโจมตี
เย็นอีก
โวไฮ
เฮ้ยแพ้ไม่ได้ด้วย ผมไม่ยอม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขอบคุณอีกสิบอันค่ะ
โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะ
เล็งยิง
ไม่ได้ไม่ได้
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
กี่ธรรมดาแล้ว
สู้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 
กี่ธรรมดา
มา ใส่มา
ตาย ตายสามตัวดิไอ้หนุ่มมาดิ มาดิธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิง
เจ้าหญิงจากเรื่องอะไรหรอเนี่ย
ธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงผมบอกไว้ก่อนว่ามันแรงนะ
อ๋อมัด
มันแรงครับผมธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงครับ
คืออะไรมัดอิดอ๋อมัด
ธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงครับ ธนูมันแรงแล้วตอนนี้ ธนูยิงธรรมดามันแรงมาก
พูดดีๆด้วย
ต่อแล้วกำมัดกำมัด
โอ้ย
แอดชินแซเอ็กกรุงสุโขอยุธยา
อื มสวัสดีทุกคนครับผมฝากลงหัวใจกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยนะครับทุกคน
เอาเรื่องเอาเรื่อง
บอกแล้วว่าธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงครับ
ดุมากค่ะตานี้
ธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงน้อง
รีเฟกกาโปกระจัด
อีกจะแตก
ๆธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิง
สามตัว
ธนูไม่มีไว้ให้เบิงไอ้น้องน้อง
มังกรทุก
ธนูไม่มีไว้ให้เบิงไอ้น้อง พี่บอกไว้ก่อน พี่บอกว่าธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิง
กำมัด
ธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิง
โอ้
พี่บอกว่าธนู
โน่
ธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงน้อง
เอาเลย
มาดิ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 
เอามันเอามันอยากอีกสี่วิได้อยู่ได้อยู่
เอาเว้ยพี่ ต๋องนำแล้ว
มาดิ มาดิธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงไอ้น้องธนูธนูธนู
แต่ดาวมีไว้เบิ่ง
สามารถชีวิตที่เหลือเพื่อเธอ
ธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงไอ้หนุ่ม ธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงฮัลโหล ธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงน้อง
โหดจัง
มาครับผม ธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงครับ
อยากได้บัฟขวา
บอกแล้วว่าธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงครับ น้อง
ไม่บอกก่อนนะ
โอ้ดูดิ
ๆธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงครับ
buff ฟ้าไม่มีอะพี่ขาด buff ฟ้าดิ แป๊บ
ซ่อนไป
ไม่
หนึ่งนะ
ก็เท่านั้น
บอกก่อนล่ะ
กู้กำลังกลับกำลังกลับเดี๋ยวค่อยไปเติมเลือดก่อน
ธนูไม่ได้มีไว้ให้เบิงครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยพี่ต่องตัวตึงนี่ว่ะ
เฮ้ยพี่ต่องตัวตึงนี่ว่ะแกเขาเล่นเก่งนะของแท้ เออหัวเน้นๆพี่
เออหัวเน้นๆพี่
อืม
หัวเน้นๆพี่ แกรู้ปะ
ไกลเกินว่ะ
คุณเก่ง
เดี๋ยวเอาเอาเอาธนูยิงเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่แน่ใจเป็นนักเต้นที่เล่นเกม ROV ได้นิดหน่อย
เอาธนูยิงเลยเอาธนูยิงแล้วเอาธนูยิง
ต่องก็เช่นกัน
ชนะรำโชว์หน่อยนะครับ
เออเอาดิเอาดิ เออเอาดิ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเจ็บตัวไหนเจ็บธนูยิงธรรมดาก็แตก
กูละอ้ามากูมากูมา
ยิงแตกไอ้หนุ่มมาดิไอ้หนุ่มมาดิมาดิฝันดีครับน้องไม่ต้องฝันดีธรรมดากดธรรมดาก็แตกไอ้หนุ่ม
ป้อมได้ป้อมได้จบจบได้ไหมนี่
ไม่ต้องฝันดีครับน้องเฮ้ยพึบพับพึบพับรีเฟกวัยรุ่นไอ้หนุ่มรีเฟกวัยรุ่น รีเฟกวัยรุ่น ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ชิบไก่
แหมม มาแล้วมันมาแล้วน้องๆไม่นะ
อยู่ได้อยู่
แพ้
ได้อยู่ไหมอ่ะได้อยู่ไหมอ่ะ อยู่ไหมอ่ะ
รีเฟซหมดที่ห้าสิบ
สอง
เอ
ห้า
ไม่ทำไมมันนิ่งวะ
สอง้วิ่ง
ย
ไม่อยากนิ่ง
ครับพี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไม่อยากนิ่ง
คิดอยู่ มันมันคิดอยู่
เก่งไม่เน้นคิวเฮ้ยแกได้คิวอยู่นะพวกฉันน่ะ
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้นะ
อยู่ได้อยู่
ได้อีกไฟครับได้อีกไฟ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 อยู่
หน่อย โอ้โหสิบแปด
เรียบร้อย
ไป
ได้ไฟได้ไฟ
ลากหัวคมคม
คิวไหวคิวทันอยู่นะทันอยู่
ซ่อนไปก็เท่านั้น
เออไม่เอาแนวป้อมสุดท้ายตายเออจริงโดนถูกไปอุ้ยซุปไก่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 
เอาคลิปที่
ไก่ซุปไก่ปัดเลย
สู้เขาว่าห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เลนตรงกลางเลยลูกนิดอย่างเดียวลูก
ชนะเต้นเมลอน
ยังไงจังหวะนี้อย่าเพิ่งจบนะ ขอนอกที่อีกแล้วอ่ะ
โอ้โห เอ้ย
โอ้เพลงอีกแล้ว
โอ้โหเสียดายว่าไม่น่าแพ้
โอ้
พี่บีด
หาหมอ
คุณภูผาขอบคุณค่ะ
แพ้ได้ไงวะ
โอ้โห
แพ้เต้นเมลอน
สองเกมแล้วว่ะ
อีกเกมปลาไหลโชว์หน่อย
แพ้ได้ไงวะ แพ้ได้
เป็นนัก
ถือให้
ไงวะ
เต้นที่เล่นได้นิดหน่อย
ถึงสิบตัวนะ
จะร้องอ่ะแม่
แพ้ได้ไงวะเนี่ย
แพ้เต้นบัลเล่เลย
อ๋อ
แพ้เฉยเลยวะ
ครับ
โอเคครับไอ้ต้าเป็นเพื่อนกันหรือยังอ่ะเราเป็นเพื่อนกันหรือยังคะเพื่อนกันยังนะ
เล่นอย่างตึงแพ้เฉย
มีพีด้วยนะ จะเฉิดฉายแล้วครับ
หายเหนื่อยนะคะโอ้โห สงสัยปุ่มมีแค่น้ำหอมสงสัยปุ่มแค่น้ำหอม
เอ้ย
ภารกิจในครั้งนี้
แพ้ได้ยังไงวะ
ข้าถือได้กลับมา
ใช่ไหมคะ
โอ้ย โอ้ก็เสียดายดูสกอร์ผมสิ สิบสามเก้า โอ้โห damage มันยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์
แก้มือเร็วๆ
เงินผม เงินผมแสนหกโอ้โห โอ้ไปไม่ได้ไงวะเนี่ยเหรอ
พี่ทำงานอะไรครับ
โอ้โห
ฮะ
โอ้ยไม่ช่วยเลยวะ
อะไรอะพี่
แพ้ช่วยอะไรน้องๆ
แก้มือกดเอวสุใหม่ ผมออกไปเป๊บเดียวแพ้เลย
โอ้ผมว่าชนะแล้วนะเมื่อกี้ ไม่เงยหยาน
นอนไม่หลับละคืนนี้
ไม่หยานหยาน เสียดายวะ
เพลงออกก็แพ้สิครับ
หยานวะ เฮ้ย ไม่เงย ผมฆ่าไปสิบตัวโอ้โหไม่เงยตั้งแต่เล่น Elsu มาแม่ง เกมนี้แม่งฆ่าเยอะสุด ไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะเชื่อ เอาใหม่วะ
แคปไว้เป็นตำนาน
อุ้ยตั้งแต่เล่น Elsu มาสิบตัวนี่คือเยอะสุดของผมแล้วนะ